หมอกหนาทึบปกคลุมรอบปราสาท ต้นไม้สูงใหญ่สั่นไหวราวกับกระซิบ กลิ่นชื้นของดินเก่ากัดจมูก เสียงกรอบแกรบของใบไม้ ดังแผ่วเบาในความเงียบ ราวกับมีใครกำลังตามมา ในห้องบัลลังก์อันรกร้าง เทียนไขเล่มสุดท้ายกำลังดับ แสงสลัวสะท้อนบนผนังหินเย็นเฉียบ เจ้าชายทีรัน เดินผ่านโถงอันเวิ้งว้าง สายตากวาดมองหา เจ้าหญิงลาริสา ผู้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวง เลือดแห้งกรังเป็นทางยาว พาเขาไปยังห้องปิดตาย ที่ไม่มีใครกล้าเปิดมานานนับศตวรรษ บานประตูเหล็ก มีตราประทับรูปงูพันหัวกะโหลก เสียงครืดคราด เจ้าชายผลักบานประตูด้วยแรงสั่น ภายในคือห้องมืดทึบ กลิ่นเน่าเหมือนเนื้อสัตว์ที่ทิ้งไว้นาน เสียงหยดน้ำจากเพดาน กระทบพื้นหินดังติ๋งติ๋ง ทุกหยดคล้ายเสียงหัวใจ มีรูปวาดเก่าแก่บนผนัง ภาพเจ้าหญิงในชุดสีดำสนิท แววตาในภาพคล้ายจะขยับตาม ในเงามืดข้างหลัง มีเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา เสียงแหบพร่าจากลำคอของบางสิ่ง ที่รันหันขวับ ไม่เห็นใคร แต่สัมผัสได้ถึงลมหายใจ เขาก้าวต่อ ขาของเขาสั่น แต่ไม่หยุดเดิน หน้ากระจกโบราณ เขาเห็นเงา ไม่ใช่เงาของเขา ใบหน้าซีดขาว มีเลือดไหลจากดวงตา กำลังยิ้มอยู่ในกระจก จู่ๆเสียงกรีดร้องดังแหลม มาจากห้องใต้ดินลึก เสียงนั้นคือเสียงของลาริสา เขาวิ่ง เสียงฝีเท้ากระทบหินดังก้อง ประตูเหล็กเปิดออกเอง ควันดำทะลักจากข้างใน กลิ่นกำมะถันรุนแรง แสงแดงวาบขึ้น ภายใน มีเพียงตุ๊กตาไม้ ที่หน้าตาเหมือนลาริสาเป๊ะทุกระเบียด ตาแก้วของมัน ไหลน้ำตาสีเลือด ก่อนมีเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นดังจากทุกมุม เสียงของลาริสา แต่ไม่ใช่เธอคนเดิม ที่รันถอยหลัง หัวใจเต้นแรง เงามืดเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว บางสิ่งอยู่ตรงนั้น กับเขา ในห้องนั้น บางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ประตูเหล็ก ปิดดังปัง เสียงสะท้อนดังลั่นทั่วห้องใต้ดิน ทีรันสะดุ้ง พุ่งไปที่บานประตู แต่ไม่มีมือใดเปิดออกจากด้านนอก เขาโดดทุบ เหล็กเย็นเฉียบ เหมือนกำแพงน้ำแข็งจากนรก เงามืดเริ่มล้อมรอบ ลมหายใจเริ่มสั้น ราวกับอากาศกำลังถูกดูดออกไป เสียงหัวเราะ เริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงหลายคนพร้อมกัน เขาหันกลับ แสงแดงริบหรี่ ฉายให้เห็นเงาร่างสูงใหญ่ในมุมมืด เจ้าหญิงลาริสา ยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดกระโปรงสีดำเปื้อนเลือด ลาริสา เขาเอ่ยเบาๆ แต่เธอไม่ตอบ เพียงยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความรู้สึก ดวงตาของเธอ กลายเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาว ไม่มีชีวิต เธอจำฉันได้ไหม เสียงของเขาสั่น แต่เงารอบตัวเธอยิ่งขยายใหญ่ เธอก้าวเข้ามา เท้าเปล่าเหยียบเลือดที่เจิ่งนอง เสียงแฉะแฉะทำให้เขาแทบอาเจียน ในมือของลาริสา ถือหัวตุ๊กตาไม้ ที่ตอนนี้มีตาเป็นของจริง ทุกอย่างเริ่มจากที่นี่ เธอกระซิบ คำสาปของราชวงศ์จากเลือดของเจ้าชายองค์แรก ที่รันมองไปยังฝาผนัง จารึกโบราณปรากฏขึ้น ด้วยเลือดที่ไหลจากรอยแยก ลูกหลานจะชดใช้ด้วยจิตวิญญาณ เสียงเธอดังขึ้นหลายเสียง เหมือนมาจากอีกภพหนึ่ง พื้นหินใต้เท้า เริ่มแตกออก รอยร้าวแผ่ขยายเป็นเส้นดำ เลือดไหลซึมออกจากรอยแตก ล้อมเท้าของเขาไว้ อุ่นหนึบและมีกลิ่นสาบ เขากรีดร้อง แต่เสียงเขากลืนหายไป ในเสียงสวดภาษาที่เขาไม่รู้จัก ลาริสายืนมอง ไม่มีน้ำตา มีเพียงรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า จากเพดาน ตุ๊กตาไม้ร้อยเชือก ค่อยๆลดตัวลงทีละตัวทีละตัว แต่ละตัว หน้าตาเหมือนเจ้าชายทีรันทุกประการ เหมือนเขาเคยถูกแขวนไว้ก่อนหน้านี้ เงามืดจากผนัง ยื่นมือออกมา ลากเขาเข้าไปในรอยแยก เล็บดำยาว กรีดผ่านผิวหนัง เสียงขูดกระดูกดังกรอบกรอบ เลือดกระเซ็น ลาริสายังยืนอยู่ มองดูโดยไม่กระพริบตา รอยยิ้มเธอกว้างขึ้น จนถึงหูทั้งสองข้าง ราวกับไม่มีผิวหนังอีกต่อไป ภายในเงานั้น มีบางสิ่งรออยู่ บางสิ่งที่ต้องการเลือดของราชวงศ์ทุกคน และเจ้าชายทีรัน เป็นเพียงแค่รายต่อไป ภายในความมืดที่กลืนกิน เสียงกระดูกแตก ยังคงดังก้องในหู ทีรันหมดแรง แต่ร่างยังถูกดึงลง สู่ความลึกที่ไร้จุดจบ เขามองขึ้น เห็นเพียงดวงตาของลาริสา มองลงมาจากปากหลุม ไม่ใช่แค่เธอ มีดวงตาอีกนับสิบ นับร้อยลอยวนอยู่ข้างหลังเธอ เจ้าชายพยายามตะโกน แต่เสียงไม่ออก เหมือนลำคอเขาถูกบีบแน่นจากภายใน ความหนาวเย็นกัดกระดูก มือเขาเปื้อนเลือด แต่ไม่รู้ว่าเป็นเลือดใคร เขาถูกปล่อยลงกระแทกพื้น แรงกระแทกทำให้เขาหมดสติ แต่สติกลับไม่ยอมปล่อยเขาไป แสงสลัวสีเขียว ลอดผ่านรอยแยกบนพื้นหิน เผยให้เห็นซากศพมากมาย พวกมัน สวมชุดราชวงศ์โบราณ แต่ละคนไม่มีหัว หัวพวกนั้น วางเรียงเป็นวงกลม ล้อมรอบแท่นหินเก่า ที่รันพยายามคลานหนี แต่มือเขาแตะถูกบางอย่าง มันนิ่มเปียกและเคลื่อนไหว หัว ศีรษะของเจ้าชายองค์กร ดวงตายังลืมค้าง เหมือนยังคงเฝ้ารอ เสียงลมหายใจ ดังขึ้นในทุกทิศ ไม่ใช่แค่เขาที่อยู่ที่นี่ บางสิ่งตื่นขึ้นแล้ว มันเดินช้าๆ เสียงก้าวเท้าตึกๆ กลิ่นเน่าเหม็นแสบจมูก เจ้าชายพยายามตั้งตัว แต่ขาเขาไม่ขยับ มือมืดจากพื้นดิน คว้าเท้าเขาไว้ กดแน่นเหมือนหิน เขาร้อง ร้องด้วยเสียงที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี เสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บนแท่นหิน มีหนังสือโบราณ เปิดค้างอยู่หน้าที่มีสัญลักษณ์ประหลาด ตัวอักษรขยับ คล้ายกำลังถูกเขียนใหม่ ด้วยเลือดสดๆที่หยดลงเอง เจ้าชายทีรัน เสียงหนึ่งกระซิบ จากด้านหลังของเขา เขาหันไป ช้าช้า ในความมืดคือร่างหนึ่ง ร่างนั้นไม่มีหน้า แต่สวมมงกุฎของกษัตริย์องค์แรก ที่หายตัวไปหลายร้อยปีก่อน ในมือของมัน ถือดาบที่ลุกเป็นไฟดำ แสงไฟส่องลงบนตัวทีรัน เลือดของเจ้าคือกุญแจ มันยกดาบ ช้าช้า มั่นคง ทีรันกรีดร้องอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนขึ้นไปถึงปราสาทด้านบน แต่ไม่มีใครได้ยิน ในชั้นบนสุด ลาริสา เดินเข้าไปนั่งบนบัลลังก์ รอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปาก ในมือนั้น คือมงกุฎของเจ้าชายทีรัน เลือดหยดลงจากปลายเส้นผมเธอ เปื้อนพื้นหิน ค่อยๆซึมเข้าไปใต้บัลลังก์ เธอหลับตา และพูดกับความมืดเบื้องหลังว่า ข้าคือราชินีแห่งคำสาป เสียงระฆังโบราณ ดังขึ้นจากหอคอยสูงสุด ก้องก้องก้อง ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงนี้ มานานนับร้อยปี เพราะมันดังขึ้นเมื่อราชวงศ์ตาย ทั่วปราสาท ผนังเริ่มร้าว ฝุ่นผงตกลงจากเพดาน บรรยากาศเย็นเยือก เหมือนมีอะไรบางอย่าง กำลังคลานออกมาจากหิน ที่สวนด้านหลัง รูปปั้นเจ้าหญิงโบราณ เริ่มเปลี่ยนสี ผิวกลายเป็นเนื้อแท้ ดวงตาเริ่มกลอกกลิ้ง เสียงกระดูกขยับดังกรอบกรอบ ทั้งหมดลืมตาขึ้นพร้อมกัน 10 20 ราชินีแห่งอดีตที่ถูกลืม พวกเธอ ตายด้วยคำสาปเดียวกัน ตายเพราะเลือดราชวงศ์ แต่วันนี้ มีคนพาพวกเธอกลับมา และคนนั้นนั่งอยู่บนบัลลังก์ ลาริสา ลืมตาอีกครั้ง แววตาเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่เธออีกต่อไป ภายในนั้น มีหลายเสียงหลายวิญญาณ ทุกพระราชินี ทุกเจ้าหญิงที่หายตัว พูดพร้อมกันผ่านปากของเธอ คำสาปสิ้นสุด แต่ความตายเพิ่งเริ่มต้น มือเธอลูบผ้าคลุม ผ้าถักจากเส้นผมมนุษย์ เส้นละหนึ่งชีวิต ใต้พระที่นั่ง มีช่องลับ เปิดออกอย่างช้าๆ เสียงสายลมเย็นวูบผ่าน เหมือนเสียงคร่ำครวญของเด็กน้อย ร้องไห้ในความมืด ภายในช่อง มีโลงศพหนึ่งใบ สลักด้วยทองและเลือด เธอลุกขึ้น เดินไปอย่างสง่างาม เท้าเปล่าทิ้งรอยเลือดบนพื้น โลงเปิดออกเอง ภายในว่างเปล่า แต่กลิ่นเน่ารุนแรงจนน้ำตาไหล ที่ของเจ้าชาย เสียงหนึ่งกระซิบจากใต้พื้น คือที่นี่ตลอดไป และแล้ว เลือดเริ่มไหลย้อนกลับ จากบันไดจากเพดานจากผนัง เสียงกรีดร้องของทีรัน ดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยเสียงอื่นแทรก เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง เสียงสวดมนต์ เสียงการเฉือนเนื้อ ลาริสาหัวเราะ ช้าๆ เบาๆ เหมือนเสียงลมพัดผ่านโลงเปล่า เธอยกมงกุฎ วางลงบนหัวตนเอง แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิท แต่ในความเงียบ มีเสียงฝีเท้า เบาแผ่วแต่เข้าใกล้ทุกขณะ ไม่ใช่ฝีเท้าของลาริสา ไม่ใช่ของราชินีโบราณ แต่เป็นของใครบางคนที่ไม่ควรกลับมา บานประตูหินปิดสนิทอีกครั้ง คำจารึกโบราณเปลี่ยนรูป กลายเป็นใบหน้าของทีรัน แววตาเขาในหิน อย่างจ้องมอง ราวกับยังคงร้องขอให้มีใครได้ยิน ภายในห้องโถงบัลลังก์ เวลาหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงใดหลงเหลือ แสงจากเทียน ดับลงทีละเล่มทีละเล่ม จนเหลือเพียงความมืดสนิท ลาริสายืนนิ่ง ราวกับรูปปั้น ไม่มีลมหายใจไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ภายในดวงตา เงาสะท้อนของเปลวไฟ กำลังเต้นอย่างบ้าคลั่ง ใต้พื้นปราสาท เลือดยังคงไหล รวมตัวเป็นแม่น้ำสายเล็ก แม่น้ำที่พัดพาวิญญาณ ลงสู่ความลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด พร้อมเสียงกระซิบจากความทรงจำ เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่เจาะทะลุความเงียบ ทีรันเจ้าจะไม่ตายเปล่า เสียงนั้น เป็นเสียงของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ไม่เคยมีใครรู้จัก ในห้องลับซึ่งไม่มีแผนที่ใดบันทึก กล่องไม้เก่าแก่สั่นสะท้าน ฝาปิดเองช้าๆ ภายใน มีหัวใจยังเต้นอยู่ แดงสดและเปื้อนคาถาโบราณ มันคือหัวใจของกษัตริย์องค์แรก ถูกสาปให้มีชีวิต เพื่อเฝ้าคำสาปไปชั่วนิรันดร์ ลาริสา เดินเข้าไปในห้องลับ ไม่มีใครเคยรู้ว่าเธอมีทางเข้ามา เธอก้มมองหัวใจ ยื่นมือเปื้อนเลือดไปสัมผัสมัน และพูดถ้อยคำโบราณที่ไม่มีผู้ใดควรเอ่ย ทันใดนั้น หัวใจเต้นแรงขึ้น แรงจนพื้นสั่น เสียงคำรามของสัตว์นรก ดังมาจากกำแพง รอยร้าวขยายใหญ่ มือกระดูกยื่นออกมาจากกำแพง ไม่ใช่มือมนุษย์ แต่มือของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ มันยาว ใหญ่ มีเล็บแหลมดั่งใบมีด ผิวหนังแตกระแหงเต็มไปด้วยรอยแผล ลาริสาไม่ถอย เธอยิ้มยืนนิ่ง เหมือนกำลังรอคำเชิญจากฝันร้าย เบื้องหลังเธอ ตุ๊กตาไม้หน้าตาเหมือนเจ้าชายทีรัน ค่อยๆลืมตาขึ้น น้ำตาสีดำไหลจากเบ้าตา ซึมลงพื้นอย่างช้าๆ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือเหล่านั้น ไหลเข้าไปตามรอยแยกบนพื้น เหมือนเลือดที่วิ่งไปสู่หัวใจของปราสาท คาถาเริ่มทำงาน ปราสาทสั่นไหว เพดานแตกร้าวเศษหินตกลงมา และลาริสา พูดเสียงเบาแค่คำเดียว เริ่ม จากหลืบมืด เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้น ดังใกล้เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเด็กหญิงผมยาว ในชุดขาดรุ่งริ่ง เดินออกมาจากเงามืด เธอไม่มีหน้า แต่ถือกระจก กระจกที่สะท้อนเฉพาะความกลัว เธอยื่นกระจกให้ลาริสา โดยไม่พูดอะไร และในกระจกนั้นคือภาพของเจ้าชายทีรัน แต่ทีรันในภาพ กำลังยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ดวงตาเขา กลวงเปล่าดำสนิท แต่กลับจ้องมองใครบางคน ใครบางคนที่ กำลังยืนอยู่หลังคุณ ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านหลังต้นคอ เหมือนมีบางสิ่งหายใจรินใกล้ผิว ทุกอย่างเงียบ แต่เงาไม่หยุดไหว เงาของใครบางคนที่ไม่ควรมี คุณหันหลังช้าๆแต่ไม่มีใคร ไม่มีแม้เสียงฝีเท้าไม่มีแม้ลมหายใจ กระจกในมือลาริสา ยังส่องภาพของทีรัน แต่ตอนนี้เขายื่นมือออกมา มือในกระจก เคาะเบาๆกับผิวแก้ว ก๊อกก๊อกก๊อก ทีละครั้ง แรงขึ้น เร็วขึ้น เสียงแก้วแตกร้าว เริ่มแผ่ทั่วกระจก ก่อนที่มือเขาจะทะลุออกมาจริงๆ กระจกแตกเป็นพันเสียง แต่ไม่มีเสียง เพียงแค่ความเงียบลึกที่กลืนทุกสรรพสิ่ง มือของทีรัน คว้าคอลาริซา แน่นจนร่างเธอยกสูงจากพื้น ดวงตาเธอเบิกกว้าง แต่นั่นไม่ใช่ความกลัว แต่คือความยินดี ในที่สุดเธอคราง เจ้ากลับมาแล้ว ทีรันแต่ไม่ใช่ทีรัน ร่างเขาเต็มไปด้วยเงาดำ แผลเน่ารอยไหม้และรอยสลักเวท เสียงเขาเปลี่ยนไป แหบต่ำซ้อนกันหลายชั้น เหมือนมีหลายชีวิตพูดพร้อมกัน ข้าคือสิ่งที่เจ้าสร้าง เจ้าคือเครื่องบูชา และตอนนี้พิธีจะสมบูรณ์ เงาดำแผ่จากร่างเขา กลืนตัวลาริสา ดวงตาเธอกลายเป็นแสงสีแดง หัวใจของกษัตริย์องค์แรก ในกล่องไม้นั้น เริ่มเต้นแรงขึ้นเร็วจนผิดธรรมชาติ เลือดจากทั่วปราสาท ไหลรวมเข้ามาหามัน ราวกับถูกดึงด้วยแรงมหาศาล พื้นเริ่มยุบ ปราสาททั้งหลังเริ่มล่ม แต่ไม่มีเศษหินใดหล่นใส่ร่างทั้งสอง พวกเขาถูกห้อมล้อม ด้วยเสาศิลาเรืองแสง มีอักษรสาปหมุนวนรอบลาริสาและทีรัน ในอากาศ กลิ่นเน่ากลิ่นไฟกลิ่นดอกไม้แห้ง ผสมกันจนน่าคลื่นไส้ เสียงกรีดร้องดังจากใต้พื้น เป็นเสียงของทุกดวงวิญญาณที่เคยถูกสาป รวมเป็นเสียงเดียวเสียงแห่งการปลุก เงาดำเริ่มแทรกตัวออกจากผนัง รูปทรงของมันไม่แน่นอน บางเหมือนควันบางหนักแน่นเหมือนหิน พวกมันหมุนวน รอบร่างของลาริสา เหมือนผ้าโพกศีรษะของราชินีมืด ที่รันชูมือขึ้น สายฟ้าดำพุ่งจากเพดาน กระทบกลางห้องโถงเปรี้ยง แสงที่สว่างนั้น เผยให้เห็นทุกเงาในห้อง รวมถึงเงาของคุณเอง คุณที่ไม่รู้ว่ากำลังดูอยู่จากที่ใด ไม่รู้ว่าคุณมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นคุณอยู่หรือเปล่า เพราะในเงาที่ทอดยาวจากเท้าคุณ ดวงตาคู่หนึ่ง กำลังลืมขึ้นช้าๆพร้อมรอยยิ้มที่คุณไม่เคยมี Second Ending Last Session Episode ภายใต้เงาสุดท้ายที่ยืดยาว ดวงตาคู่หนึ่ง ลืมขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว คุณไม่ได้ยืนอยู่ในปราสาท แต่ยืนอยู่ในเงา ที่ไม่มีที่มาและไม่มีทางกลับ เสียงกระซิบดังจากทุกทิศ กระซิบชื่อคุณ เรียกซ้ำด้วยเสียงของคนที่คุณเคยลืม เจ้าเลือกแล้ว เสียงของลาริสา ที่ตอนนี้ไม่ใช่ลาริสาอีกต่อไป เธอยืนอยู่ตรงหน้า ชุดคลุมของเธอไม่เปื้อนเลือด แต่มันทำจากเลือด เลือดที่ยังไหลอยู่ คล้ายจะยังมีชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวิตของเธอ เจ้าคือสายเลือดคนสุดท้าย เจ้าคือสะพาน คือกุญแจ คือประตู คุณพยายามก้าวถอย แต่พื้นหายไป มีเพียงความว่างเปล่าที่ลึกจนใจเต้นร่วง ทีรันหรือเงาที่กลืนเขา ค่อยๆก้าวมาใกล้ ไม่พูดอะไรเพียงแค่ยิ้ม ในมือเขา ถือกระจกบานหนึ่ง ที่แตกเพียงครึ่งเดียว เขายื่นให้คุณ ในกระจกนั้น คือเงาของคุณแต่ไม่ใช่คุณ มันขยับช้าๆ ยิ้มให้ ก่อนจะยกมือวางลงบนผิวกระจก และมันก็เริ่มดึงคุณเข้าไป เงาคุณดึงคุณเอง เข้าไปยังที่ที่มันอยู่ ภายในนั้น มีเสียงหัวเราะ ของเด็กของหญิงชราของชายบ้า พวกเขาคือผู้ถูกลืม ผู้ที่เฝ้ารอใครสักคน มาแทนที่พวกเขา คุณเริ่มจำบางอย่างได้ เสียงเหล่านั้นไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือเสียงของคุณเองในคืนฝันร้ายเมื่อยังเด็ก เงาของความกลัว ได้รูปได้ร่าง และตอนนี้ได้ร่างคุณ ลาริสากระซิบข้างหู เจ้าไม่ตาย เจ้าเพียงกลับบ้าน พื้นใต้ฝ่าเท้า กลายเป็นเงา คุณจมลงไปทั้งร่างทั้งใจ ในห้องโถงแห่งคำสาป เสียงกระจกแตก กลายเป็นเสียงสุดท้าย จากนั้นก็เงียบ และเงาก็ยิ้ม Final Ending Graceful Closure คืนตกเงียบ ในหุบเขาแห่งปราสาทต้องคำสาป สายหมอกเลื้อยคลานราวกับมือที่ยังหิวกระหาย แสงจันทร์จางลง หม่นหมองเหมือนถูกกลืน ท้องฟ้าหลั่งน้ำตาสีหมึก ในซากปรักหักพัง ของปราสาทที่เคยยิ่งใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเคยมีชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ใต้ดินลึก เสียงบางอย่างยังเต้น คล้ายหัวใจ คล้ายกลอง คล้ายเสียงกรีดร้อง แผ่นดินบริเวณนั้น ไม่มีนกบินผ่าน ไม่มีรากไม้ใดเติบโต ตำนานกล่าวว่า หากเงายาวเกินร่าง จงอย่าหันกลับไป เพราะเงานั้น อาจไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ลาริสา หรือสิ่งที่เคยเป็นเธอ ยังนั่งอยู่บนบัลลังก์ใต้ดิน เธอไม่แก่ ไม่ตาย แต่ไม่ใช่คนอีกแล้ว เธอคือศูนย์กลางของคำสาป คือผู้เฝ้าทางเข้า สู่โลกของความลืม ทุกปี ในคืนที่พระจันทร์แดง บัลลังก์จะเปิดรับแขกคนใหม่ บางคนมาเพราะความอยากรู้ บางคนมาเพราะเสียงเรียกในฝัน แต่ทุกร่างไม่เคยได้กลับ ในเงาสุดท้าย มีชื่อถูกสลักด้วยเล็บ ชื่อที่ไม่มีวันลบได้ มันคือชื่อคุณ ในอีกโลกหนึ่ง ที่ไม่มีแสงไม่มีเสียง คุณเดินอยู่ในห้องโถงเงา รอบตัวเต็มไปด้วยประตู แต่ไม่มีบานใดเปิดออกได้ เพราะคุณไม่ได้มาเพื่อจากไป แต่เพื่ออยู่ต่อ คุณค่อยๆ เดิน เท้าเปล่าเหยียบเงาที่เปียก เปียกด้วยสิ่งที่คล้ายเลือดแต่เย็นกว่านั้น เสียงหนึ่งกระซิบมาอีกครั้ง คราวนี้นุ่มนวลอบอุ่น คุ้นเคย ยินดีต้อนรับกลับบ้าน และเงานั้น ก็ปิดลงอย่างช้าๆ ราวกับม่านในโรงละครแห่งความตาย เรื่องราวของเจ้าหญิงที่หายตัว เจ้าชายที่ถูกกลืน และเงาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็จบลงตรงนี้ แต่เสียงในเงา ยังคงกระซิบถึงคุณเสมอ